ยามพระทรง คชสายามพระทรง คชสาร พระยิ่งสารยิ่งกล้า เกินพญาสีหราช กลางศึก ขอบคุณ แม่
จอแมน จอแมน อะไร กินอะไร
ใช่ครับ
ตลก โอ้ ห้าหำ
ตายแน่
เอาตายอย่างเงี้ย ตอนออฟอยู่ที่
แกเพิ่งเข้ากรุงเทพได้2 อาทิตย์
ใช่ได้รู้ไงตอนอยู่ที่ชัยนาทที่อยู่ในอำเภอเมืองนะ อยู่ในตลาดหรือว่าอยู่ในอะไรอย่างงี้ป่ะ
ตลาด
แล้ว ก็เป็นแบบว่า ชัยนาทเป็นเมืองใหญ่ ชัยนาทเป็นเมืองใหญ่ ไม่ใหญ่ ไม่ได้อยู่ตลาดแล้วไงบ้านติดถนนหรือว่าเป็นหมู่บ้านยังไง
บ้านติดถนน
เอางี้ก็เล่นไม่ได้ดิ แล้วเวลาเล่นเล่นไงอ่ะ
ที่ไหนอะ
เล่นกับเพื่อนเล่นอะไร
ไม่มีไม่ค่อยมีเพื่อนข้างบ้าน
ไม่มีใครคบ
ไม่ใช่มันอยู่นอกตัวเมือง
หมายถึงใครบ้านออฟเหรอ
บ้าน มันอยู่ออกจากเมืองมาหน่อยเดียว2 โล ไม่ไกล
อ๋อ แล้วคือแถวบ้านไม่ค่อยมีเพื่อน
มีก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแต่ถนนกว่าจะไปก็ไกล
แล้วก็อยู่กับพ่อกับแม่ แต่พี่มาอยู่กรุงเทพแล้ว
ก็ซิ่งมาหน่อย
แล้วก็เด็กแว้นตามภาษาเด็กแว้น อย่างนี้ก็ต้องมีกลุ่มเด็กแว้นเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์วันละไม่ต่ำกว่า20 โล
โอ้โห
หาเพื่อนอำเภออื่น
ก็แสบเหมือนกันว่างั้น เป็นเด็กเงียบๆแต่แว้น
ไปชวนเพื่อนไปอ่านหนังสือกัน
ตุ๋ย ขอตุ๋ยที
ชวนเพื่อนไปอ่านหนังสือ
โอ้ เด็กดีนะ
อืม
พ่อแม่ชื่นใจ ลูกขี่ มอเตอร์ไซค์ไปอ่านหนังสือ
อ่านหนังสือบ้านเพื่อน20 กิโล
คนมุ่งมานะมีมานะมาก
ใจ
แล้วเวลาตอนเข้ามาอยู่กรุงเทพนี้เพื่อนๆแบบ ออฟอย่าไปเลยอย่างนี้ป่ะ
ตัวใครตัวมันกันหมดแหละ
ไปเถอะอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เห็นมีใครห้ามใครไม่เห็นมีใคร อย่าไปเลย ไม่ได้ไปกรุงเทพจะให้ไปไหนอะ
อ้าว ไปสุไหงโกลกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ แค่นี้ก็พอแล้วใกล้บ้าน
แต่ก็อยู่กรุงเทพก็อยู่กับพี่นี่ใช่ไหม
อยู่พี่ชาย
โอเคอะ แล้วเวลานั่งรถ ไปโรงเรียนที่กรุงเทพ นั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน
เมสองแถว
ผมไม่ได้รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย ฮะ
มีที่ไหนแถวนั้น
อ๋อก็คือ อ๋อคือที่พักไม่อยู่แถวบ้านไอ้ที่แถวโรงเรียนเลยใช่ป่ะ แถวแถวธุรกิจติดป่ะ
เทศ
แล้วพี่ก็เรียนอยู่ด้วย พี่จบแล้ว
ที่มอรังสิต
โอ้โห มาสิค่าเทอมแพงด้วย
เอออันเท่าไหร่
ต่อเทอมเหรอ ต่อเทอม
หมายถึง
ออฟเทอมละ30,000กว่า
เทอมสาม พี่ชายออฟผมสี่แพงกว่า
โอ้ยพูดถึงพ่อแม่ออฟนี่ก็ส่งแบบ ส่งลูกกระจายนะไหนจะค่าพี่เลี้ยงอีกอะ โหต้องหาเงินหัวปั่นเลยนะเนี่ย
นี่ไง มีเงินไปใช้แล้ว มีเงินไปใช้คืนแล้ว
ฮะ เงินที่ไหน
คืนรางวัล
60,000
ไม่ใช่คืน
70,000ก็ไม่แน่นะ ได้ที่หนึ่งกับบ้าน4 ล้านนะ ให้ใช่ไหม
แล้ว
ได้ที่หนึ่งกับบ้าน4
บ้านหลังล้านสี่
ล้านห้า ฮะ
บ้านหลังละ4 ล้าน 5แล้ว
สดอีก
เงินสดเท่าไหร่
200,000มั้ง ถ้าได้ที่สองก็ได้รถล้านกว่า
บีเอ็มคันหนึ่งเป็นล้านเลย
ไม่ใช่ BM นะนี่เห็นบอกเป็น ไม่รู้เหมือนกันเป็นไร แต่ไม่ใช่ BM มั้งไม่เห็นรู้สึกไม่น่าใช่ BM ทีนี้ก็เลี้ยงตัวเองได้แล้วสบาย
รถไม่ค่อยอยากได้อยากได้เฮม home theater
โถ่มักน้อยจริงๆเลยไอ้คิ้วหนา
เอ้า
ก็โอเคนะ
ขับรถยนต์ไม่เป็น
ไม่เป็นไร ไม่ขับก็เอามาให้พี่ขับ <laughs> ซื้ออีก ก็
เพราะที่บ้านก็
ซื้อมอไซค์ไงเป็นเด็กแว้น
รถมีบ้าน ไม่เอา
เฮ้ยสี่สูบขี่กับพี่
โอ้ ไม่เอา
มันมีคนตัวเล็กกว่าออฟอยู่นะขี่สี่สูบเก่งๆอ่ะ
มันร้อนมันร้อนมันร้อน มีขี่เก่งด้วยเหรอ
เออ ขี่เก่งๆนี่หมายถึงว่าแบบเวลาเขาแบบว่าเข้าโค้งใช่ป่ะจะแบบ ขาทัชชิ่งพื้น
ไม่สี่สูบหรืออะไรเนี่ย CBR
สี่สูบ
สี่สูบขับติดพื้น
เออก็สี่สูบไง CBR ไง
อ๋อ
CBR มันก็ แต่ไม่ใช่150
เกินกว่านั้น
เออ CBR 400 CBR 600อย่างเงี้ย750เอ้ย CBR 900แต่ยาเลย
เลิก เลิกขี่มอเตอร์ไซค์
เออเดี๋ยวแม่ด่า
ขับชัยนาทอยากขี่จักรยานไปโรงเรียน เบื่อมอเตอร์ไซค์
คือเบื่อมอไซค์เลยว่างั้นเถอะ เพราะมันล้มบ่อย
ทำอะไรเล่นๆอยู่กับเพื่อนเงี้ยมอเตอร์ไซค์แบบ จูนในนู่นจูนในนี่เครื่องเดี๋ยวดับเดี๋ยวพังบ้างเลย
ปรับเองหมด
พอเอ้ย จะทำแล้วจะถ่ายน้ำมันมั้ง เอ้ยไม่ใช่เออจะล้างไส้
แต่ไม่มีเลยแบบว่าลัดวงจรแบบปุ้มเลย
มีจะล้างไส้ท่อ รถที่ของออฟไง มันตันๆใช่ไหมก็ถามปรึกษาบอกว่าเอ้ย ล้างเองได้หรือเปล่า
อืม
ก็บอกว่าได้ เอาผ้าจุ่มน้ำมันทีแล้วจุดไฟ ปุ๊บวูบ ขนหายหมดเลย
ถามจริง
กางเกงสีขาวขาสั้นนะวันนั้นดำเมี่ยมเลย มัน
โอ้แล้วอุตริ
แล้วน้ำมันนี่ไงพอจุ่มท่อแล้วผ้า พอเอามาใส่นี่ปุ๊บ
มันติดกางเกงอีก
ฟูโอ้โห ตรงนี้ดำปีเลยเกงขาว
ขนเขิน
ขนแขนหายหมด
แล้วเพื่อนอยู่ด้วยไหม
อยู่แต่มันไม่โดน
แต่ไอคนแนะนำก็
มันเป็นคนจับท่อไง
แต่ไอคนแนะนำไม่โดน
ไอ้มันเป็นคนจุดไฟ เอาเป็นคนถือผ้าอู้
อืมดีฮะ เออดีดี
ดีไม่ขึ้นหัว
ดีไม่ขึ้นหัวคิ้วเคิ้วหายหมด แล้วแม่มีเอือมบ้างวะ
อื้อ
มีเอือมบ้าง
ไม่ช่วงเป้าแล้วกลับบ้านไหมแม่งง ไม่เอากลับบ้านไหมแม่งง
แม่บอกเอ้ย ออกลูกไปไหม้อะไรมา ก็ดีนะชีวิตต่างจังหวัดก็อยู่ แต่พี่ไม่มีโอกาสได้แบบว่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วแบบว่า ได้มีชีวิตแบบ อย่างนี้นะเพราะว่า เข้ามาอยู่กรุงเทพ เป็นเด็กแต้
ก็อายุต้องขนาดเท่านี้แล้ว
ขอบคุณครับ
จะเล่นอะไรอีกอะ
คุณได้
See you again tomorrow.
พี่จอแมนไปไหนเนี่ยจะเอายา จอแมน จอแมน จอแมนอยู่ไหนแกง
ยาอะไร ยาแก้อักเสบ รสจัดเลย
จอแมน
วันนี้อยากจะนอน
เฮ้ยมันกินตอนเช้าไม่เหรอมึงเนี่ย
ไม่ เมื่อคืนเมื่อวานเรากินตอนเย็นไปแล้วไง
จอแมน
เปิดสปากันตอนนี้ครับ
Traditional.
ปิด lightsaber ด้วย ปิด เลย สว่าง อย่างกับอะไรดี คือ
ทำไมรังออกมัน แกะแกะตลอด
ตลอดเวลา
ก็ไอ้อย่าง
ปลอดภัยไง เออ ขึ้นไปยืนเลยดิ
โอ้โหตัวพี่หนัก มันต้องตาย
ออฟทำได้แหม
ไม่เอามันต้องตายแน่
ตายเมื่อวานนั่นดิ
มาลองแล้วนะ
มิเจ้าหน้า
หนักกว่าพี่
2
ฮะ
หนักกว่าพี่2
72
โล
พี่บอย70แล้วเหรอ
พี่77
เอาเฮ้ยมาเร็วเนี่ย
5.71
เฮ้ยมาเร็วมากเลยเนี่ย
บางกะปิวัดธาตุทอง ปัฐวิกรวัดธาตุทอง
ไม่รู้
ตรงนี้นะ
ปล่อยมือเลย
กี้แบบเหยียบทีแล้วมือก็ดูไม่ได้
เท้าไม่หนัก
หน้าเคิร์ฟ
แน่เหรอ โอ้ ปลิ้น เหยียบแล้วปลิ้น
ของใครครับของพี่บอยครับ
ไม่เกี่ยวหรอกนะ
อ๋อไม่หมด
อะไร
ไม่เป็นไรเราไม่เก็บหรอก ไม่เป็นไรหรอก
แค่คืนเดียวทุกคืน
ลองทามาโก
ดีมากเลยเหยียบกรอบพอขึ้นไปหน่อยกรอบ หลังหักส่งหาหมอ
หลังหักนี่เอาพาดเลย
กลายเป็นพระเอกลิเกหลังหัก
มันดังอะไรเยอะขนาดนี้
ไอเนี่ย ชื่ออะไรนะคริสโตเฟอร์รีฟอะซูเปอร์แมนอะ ตาย
ไม่ตายดิ